จะเมาที่ไหนก็ไม่เป็นไรอย่าลืมตัดยางเมียบอกอย่าลบให้หลงว่างอย่าข้างล่างก็แล้วกัน คืนนี้ที่สองต้องลบมาไงทันแล้วอย่าลืมเติมมันรถมาคันให้จำไว้ แต่ก่อนจะไปต้องทำไอ้ไรไอ้เรียบร้อยเม็ดนับนี้ตัดยางชาติเม็ดพอทำเสร็จเตือว่าไปได้ เมาบ้านไอ้เกลือรือไอ้คอไอ้คางอย่าแปลดแปลดตรงกลางทางเดี๋ยวตัดยางไม่ทัน เหมือนหลุดดังเมียเปิดทางให้คืนวันอึดอัดใจอยู่ไล่วันเมาให้งั้นกันคืนนี้ สั่งเลยน้องเอากับ
โอ้ยมาลงรถนี่
อุ้ย ลงรถเลย
กินไอ้แน่กินไอ้นุกกินไอ้กลันกินสักสองสามพันพอลองสั้นแล้วลบลง โอ้ครับคืนนี้เวลาของพี่หมดแล้วครับเราคอยมาพบกันแล้วพี่ยาวก็ทำละ คืนนี้ที่สองเมียบอกต้องถึงใจค่ะบอกที่ไหนไม่ว่า อย่าลืม
มันกล้าปักตูโจไหมวะนี่
Oh no!
ปักตูปักตู
เหมือนหลุดร่างเมียเปิดทางให้คืนวันอึด
โอ้
ใจอยู่ไล่วันเมา
อ่าขึ้นหลังเลยที่
สั่งเลยน้องเอากับแก้มของดีดีปีข้อนี้เจ็ดสี่ช่วยกันนี่สิบ
เดี๋ยวโต้ โอ้เต็มตู้เลย ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
กินไอ้แน่กินไอ้นุกกินไอ้กลันกินสักสองสามพันพอลองสั้นแล้วลบลง
นั่งเลย
โอ้ครับคืนนี้เวลาของพี่หมดแล้วสาวเราคอยมาพบ
โอ้
แล้วพี่ยาวก็ทำลา
เต็มพอดีมัน
คืนนี้ที่สองเมียบอกต้องถึงใจค่ะ ที่ไหนไม่ว่า ลบมาอย่าลืมตัดยา
เดี๋ยวบัวทุดเลย โอ้ยลงมาซาบาวกูไม่ใกล้เลย กูไม่ใกล้เลยลงมาซะ
ผมไม่จูหมด
เต็มตู้แล้ว เหลืองโบทุดลูกกูเลยอย่างคิดมุกเลยแล้ว พอดีจังหวะ นั่งอยู่แล้วว่า พอดีจังหวะ แต่ โอ้กูไม่ค่ายแล้ว กูเห็นดู
ใช่ยังไงมันตื้อเบียร์มาเร็วนี่
เห็นดูรถไอ้บอลเลยกูเห็นดูรถ
ใช่ยังไง
จัดหน้าจัดได้อยากเกิดมาเป็นรถไอ้บอลเลยตายกูตาย นี่นี่ว่ากระบะถ้าเป็นรถเครื่องเลยตายแอกเลยฮะตกกลางเลยของกู ถ้าแค่รถเครื่องเลยไม่ฮักตกกลางเลยกู
เดี๋ยว ไปได้แล้ว
โอ้เมาแล้ว
อ้อ ตื้อเบียร์มาเร็วลูกมันไม่พบกับเรา อ่ะ ไปบอล อ๋อเจอรถ ไม่ยาวไม่ใช่เราได้เลย ของ พวกนี้รถ โอ้กันดิ กันดิ ออกครับ อย่า
เมาที่ไหนก็ไม่เป็นไรอย่าลืม
คนหมดหนังคน หมดหนังคนเลยไม่ไม่ตีหนังเร็ว หมดหนังคนหมดหนังคนเนาะ
โอ้ ว้า ว้า เอ้ยปฏิมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 
เราลงว่าหมดไปอ่ะ
เอาไอ้บอลมึงเอาไปเลย กูเหลือแล้วไปเกี่ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่าแล้วกูไปเพื่อนี่ อืม ว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมอสครับ อายุยี่สิบหกปี น้ำหนักสองร้อยสี่สิบโล ครับ